ลืมนะคะที่จะบอกวิธีการว่าทำยังไงให้คุณอะ ไปทางลัดเพราะ NLP อย่างที่ครูบอกนะคะถ้าคุณสามารถเปลี่ยนที่ตัวเองได้ผลสรุปของง่ายๆก็คือคุณไม่ต้องไปอ่านหรอกว่า NLP ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรอะไรยังไงต้องไปเปลี่ยนจิตสำนึกอยู่ตรงไหนแล้วอันไหนเป็นจิตใต้สำนึกแล้วเอามาเปลี่ยนยังไงต้องหัวเราะกับใครเพราะบางครั้งคุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเพ้อฝันเอาแบบนี้ค่ะเริ่มจากการเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณอารมณ์ไม่ดีให้คุณมองหาสิ่งที่มันจะทำให้คุณอารมณ์ดีได้ไวขึ้นก่อนฝึกวันละนิด จิตมันจะถูกฝึกเหมือนทุกวันนี้ค่ะใครก็มาทำให้ครูโกรธไม่ได้เพราะครูโกรธแป๊บเดียวแล้วครูเห็นตัวโกรธ เฮ้ยโกรธแล้วนี่คือโกรธแล้วนี่เห็นตัวเลยนะคะว่าจิตมันไม่สงบเลยจิตแบบฟุ้งซ่านมากพอได้โกรธพอเราเห็นนะคะถ้าเรามาย่ำอยู่กับสิ่งที่เขาทำให้เราโกรธเราจะไปต่อไม่ได้ครูก็แค่มองหาสิ่งที่ไม่ทำให้ครูโกรธ เช่นขับให้บอสพาขับรถไปนั่นนี่ไปกินโน่นนี่หรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือดูทีวีลองดูละครอะไรที่เราชอบหรือว่าฟังเพลงหรือฟังธรรมะอย่างนี้นะคะฝึกที่เราค่อยๆฝึกวันนี้ถ้าไม่เริ่มมันจะไม่มีทางลัดให้กับคุณเลยนะคะคุณยังคงต้องเหนื่อยระยะยาวต่อไป ย่นระยะเวลาความรวยเข้ามาค่ะนะคะจากการใช้ NLP เปลี่ยนโลกภายในของคุณ มีปมอะไรไม่มีปมอะไรไม่ต้องไปขุดไปคุยมันค่ะณวันนี้นะณวันนี้เอาที่ว่าเราเปลี่ยนที่เราให้ได้ก่อนแค่เปลี่ยนเราได้ค่ะปมทุกปมจะค่อยๆคลายนะคะ ลองเริ่มต้นที่เราแล้วติดตามค่ะเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านครูจะเอาวิชาที่ครูจ่ายไปครึ่งล้านนะคะนี่คือจ่ายเงินนะอันที่แบบไม่จ่ายเงินอีกเยอะมากนะคะเอาสิ่งที่ครูเอามาทำแล้วเห็นผลลัพธ์เอามาบอกคุณทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพราะถ้าครูบอกคุณทีเดียวเลยหัวสมองคุณจะระเบิดคุณจะรับมันไม่ได้เลยคุณจะแบบอะไรวะต้องเปลี่ยนอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้กูไม่ไหวแล้วแบบนี้ค่ะเหมือนที่ครูเคยเป็น เพราะฉะนั้นติดตามเพจครูค่ะแล้วคุณจะค่อยแกะเปลือกตัวเองออกทีละนิดเหมือนผักอะค่ะ ผักกาดหรือผักอะไรอะข้างนอกมันจะเสียเห็นไหมพอมันเจออากาศมันเจอโอ้โหเยอะมันก็ต้องลอกเปลือกออกทีละนิดออกทีละนิดออกทีละนิดจนเหลือไส้ในที่มันอุ้ยสวยงามมากมันเป็นกระหล่ำปีที่แบบว่าข้างในสวยขาวจั๊วหยวกอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นค่อยๆมาแกะเปลือกข้างนอกกันนะจ๊ะอ่ะ